สายเลือดยมราช จากวันทีปีภาพประจำทีมงานครับอเนกพลจันทึก และ รับผิดชอบแสงสีเสียงวันนี้ ท่านสรรเสริญสุชาติและภานุวัฒน์ จัดให้ โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ้ พบกับน้องเม่นบารมีครับ ลิเกเรามากมายนะครับ ก็สับเปลี่ยนกันไป แจกจ่ายบทบาทคนละเล็กคนละน้อยนะครับ จตุพลเบญจพรครับ หรือน้องเม่นศิษย์หนองจะบก
ที่พงเพชรกำกับจับผมมากล่าวให้เล่นอยู่ในเราดาวร้าย อ้าวอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียง เดินเดินเดินหลวงพ่อทิพย์มาแล้วจ้า อ้าว พงเพชรกำกับให้จับผมมากล่าวให้เล่นอยู่ในเหล่าดาวร้ายนี่อย่าพึ่งแอนตี้นี่ผมมีสไตล์ถ้าต้องมากล่าวแล้วนะนายและน้องหนู ดาวร้ายที่นั่นได้เห็นกันไม่เล่าหลับมันมีแต่เศร้าที่สุด นี่พระเอกทุกอย่างรับรางวัลไม่หยุดตัวโกงมันก็สุดอดสู ให้เกียรติตัวโกงนั่นแหละหลงลิเกระมีอยู่ของละเทละทั่วถิ่นนี่บางครั้งพูดตรงเอ๊ะว่าโกงวันนี้ละแถมยังใจถิ่นคนหู สาวๆก็เกลียดแม่แม่ก็กลัวไม่ชอบทุกตัวเป็นโกแต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่ไปหลังลงเดี๋ยวจะจับคุมโปงจงดู รางวัลไม่ได้เอ๊ะอย่าว่าใจดำรางวัลไม่ได้เอ๊ะอย่าว่าใจดำเดี๋ยวจะไปดักตั้ม คนดูคนดู
น้องเม่นบารมีครับจตุพลเบญจพร ออกไปรับใช้มิตรรักแฟนที่เคารพทุกท่าน ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับจากลิเกไทยมาตรฐานผลงานดีเยี่ยมทีมงานของพระเอกพงษ์เพชรเบญจพร ลุย
เดี๋ยวขอรับรางวัลสัก18 ชั่วโมงโอ้ย
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับเจ้าของรางวัลน้ำใจขอให้รวยขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทางออนไลน์ด้วยนะครับให้มานะครับประเดิมทิปนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณน้องน้อยหนาด้วยครับที่มอบรางวัลให้กับน้องเม่นมา
เป็นน้องแม่ไม่กี่ปี ขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับ
ฉันเองให้นามว่าฟ้าคำลนเป็นทหารรับราชการของพระองค์ท่านกษัตริย์ฟ้าลั่น วันนี้พระองค์ท่านมีดำรัสตรัสสั่ง
โอ้ขอบคุณนะฮะ
มีดำรัสตรัสสั่งให้เราทหารน้อยใหญ่ เร่งยกทัพเข้าสู่เมืองชัยประการวันนี้ก็จะไม่ช้า จะรีบยกทัพตามไปสมทบ ฉากหนึ่งผ่านไป ถ้าฉากหนึ่งผ่านไปขอฝากเอาไว้นะดาวร้ายเจ้าไม่ได้
เชื่อ
ถ้าฉากหนึ่งผ่านไป ถ้าฉากหนึ่งผ่านไปขอฝากเอาไว้นะดาวร้ายเจ้าไม่ได้ถ้าไม่มีลูกถ้าไม่มีเมียเอ้าถ้าไม่มีลูกถ้าไม่มีเมียนึกแล้วมันเพลียในอุรา
เจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย
อยากมีแฟนรักหนึ่งคนเขาเป็นอยากมีแฟนรักหนึ่งคนหากใครสนพลังโลกเชิญมา
ลาไปก่อนในฉากนี้ ลาไปก่อนในฉากนี้
พบกันอีกที่ในฉากหน้า อ๋อ เอ้ยเอ้าพี่ละหุยเล่หุย หัวตาหัวใจ
เชิญ
ใครขอให้บอกมาหัวตาหัวใจพี่เป็นใครขอให้บอกมารักกับพี่กับพี่เลือกให้สาวอกบอกให้อย่าทำเถิดหน้า คิ้วยักคิ้วหลิวตา
ยักคิ้วยักคิ้วเลี้ยวตา
คิ้วหลิวตารักกันเถิดนะไม่ว่าตาว่าใจ
เลยเอ้าอีกแล้วหุยเล่หุย เดินทางมุ่งหน้าในทันทีครับในคำสั่งของกษัตริย์ฟ้าราชยกกองทัพ ออกจากนครท่าเข้าสู่เมืองชัยนารายณ์